หนุ่มโพสต์เตือนคนไทยไปเที่ยวปารีสฝรั่งเศสระวังโดนโจรปล้นนะฮะเจอกับตัวเองเลยนะครับโดนโจรเนี่ยมาปล้นกระชากกระเป๋าผลักตกบันไดบีบคอแถมกระทืบซ้ำแล้วก็หยิบทรัพย์สินหนีไปครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะฮะพูดถึงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับก็ถือว่าเป็นเมืองในฝันของใครหลายๆคนที่อยากจะไปเยือนสักครั้งนะครับด้วยภาพลักษณ์ที่เป็นเมืองแบบเอ่อโรแมนติกสวยงามอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าก็ขึ้นชื่อเรื่องโจรเหมือนกันซึ่งหนุ่มไทยคนหนึ่งนะครับไปเที่ยวปารีสแล้วก็เจอโจรจริงๆนะครับมาโพสต์เตือนเล่าให้ฟังพร้อมกับภาพประกอบด้วยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปารีสนะครับสมคำร่ำลือเรื่องโจรครับเขาเนี่ยโดนโจรปล้นกระชากกระเป๋าคาดอกตอนสี่ทุ่มนะฮะแล้วบอกว่าตอนนั้นเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินยังไม่ทันจะมืดเลยที่นั่นนะครับที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะครับใจกลางเมืองปารีสเป็นชายผิวสีสูงใหญ่นะครับเขาเนี่ยโดนผลักจากด้านหลังให้ตกบันไดจนเสียหลักนะครับแล้วก็มีการต่อสู้เพื่อแย่งกระเป๋ากันแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ยอมนะฮะก็เลยถูกบีบคอจนหลอดลมอักเสบแล้วก็ถูกกระทืบด้วยเท้าที่หัวหลังแล้วก็ขานะครับไม่สามารถลุกขึ้นวิ่งตามได้โจรเนี่ยมันก็ได้เงินสดติดตัวไปนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งเอ่อได้โทรศัพท์ iPhone ไปด้วยแล้วก็ของสำคัญในกระเป๋าทั้งหมดเนี่ยได้ไปเลยนะฮะก่อนที่จะมีพลเมืองดีแล้วก็ตำรวจเข้ามาช่วยพาส่งโรงพยาบาลนะครับเขาก็บอกว่าโพสต์เตือนภัยนะอยากเตือนให้ทุกคนเนี่ยระวังตัวนะครับถ้าเกิดใครมาเที่ยวที่ปารีสหรือว่าแถบยุโรปของแบรนด์เนมของมีค่าต่างๆให้ระวังตัวไว้นะครับคือต่อให้เราเนี่ยอยู่ในที่สาธารณะแค่ไหนก็สามารถพลาดให้กับโจรได้นั่นเองครับใครจะไปเที่ยวแถบยุโรปเนี่ยก็ต้องระวังจริงๆนะฮะเพราะว่าไม่ใช่แค่เคสนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็มีคนเจอโจรเนี่ยมาปล้นนะครับแล้วก็โดนทำร้ายแบบนี้กันเยอะจริงๆนะฮะหลายคนก็ถึงขั้นบอกว่าเวลาไปเที่ยวแบบนั้นเนี่ยพยายามอย่าประโคมแบรนด์เนมอย่าแต่งตัวให้ดูแบบเป็นผู้ดีหรือว่าคนรวยนะฮะแต่งตัวยังไงก็ได้ให้ดูเป็นนักท่องเที่ยวแบบดูไม่มีตังค์หรือว่าเอ่อแต่งตัวยังไงก็ได้ให้ดูเหมือนโจรมากกว่ามันอะ <laughs> ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ